อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับเกม Onmyoji นั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วันสุดท้าย เออ วันที่ปลดล็อกด่านสุดท้ายออกมานะคะทุกคน <coughs> ก็อย่าลืมมาเล่นกันเนาะ แล้วก็พอมันใกล้วันสุดท้ายแล้วไง นัดก็จะมาเปิดกล่องนี้นะคะทุกคน กล่องฟ้านั่นเองค่ะ อืม คิดว่านะคะกล่องฟ้าคุ้มที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาสามกล่องนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องทองหรือว่ากล่องขาวนะคะ กล่องทองมันได้เศษ เอส อาร์ มั้งกับ S แต่เห็นเขาออกดีอยู่นะเธอ แล้วก็อันนี้เป็นมิตามะนะคะ กับดารุมะเนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมิตามะ เราต้องการนี่ อะไรนะ ซูชิหยกแล้วก็ดารุมะมากกว่านะคะทุกคน เออ คิดว่าน่าจะใช้ประมาณ ห้าแสนเนาะ เปิดสำหรับ อ่ากล่องสีหนึ่งนะคะ <coughs> โอเคเนาะ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือนะคะ คิดว่าสี่ดาวต้องมาค่ะ แน่นอนเลย เชื่อฉันสี่ <laughs> เปิดแล้วนะคะทุกคน ยี่สิบอันแรก ไม่นะ เนี่ยได้อะไรบ้าง อุ้ยไม่เกลือทุกคนดีดีแบบดีมาก ได้นี้ด้วยนะ อี เอ็กซ์ พี นี่ไงสิ โอ้ยห้าดาว อุ้ย เห็นไหมบอกแล้วทุกคนว่ามันได้ โหห้าดาวออกเลยเหรอ ยี่สิบแรก เลิศ ปังไม่ไหวนะคะ ปังปุริเยมาก อ่ะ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 ต่อไป สี่ดาว โหออกดีอยู่นะ จริงดิ โหทุกคนดีมาก อุ้ยเป็นกล่องที่ดีมากเลยนะ เร็วลีโอ้ฉันว่าฉันดวงดีสองรอบติดละฉันว่านะ โอ้ยเลิศอ่ะทุกคน โอ้ยได้เหรียญเขตด้วยนะคะ ได้นู่นได้นี่ อันนี้ดีมากเลยอ่ะฉันชอบ ฉันชอบบักหนึ่งร้อยนะคะ เราจะหมดแล้วนะคะ เราจะหมดตัวแล้วนะคะ ทุกคนบักหนึ่งร้อย เฮ้ยชีวิต เลิศ ปังปุริเยมาก โอ้ยได้เศษดำเหมือนว่าได้เป็นตัวตกกระจายหมดเลย ถ้าได้เป็นตัวคือเลิศมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อแต้มเธออีแมนพาร์ทหรอ มันไม่มาแล้วหรออุ้ยแต่ถือว่าคุ้มนะทุกคนคุ้มมาก เปิดยี่สิบแรกได้ห้าดาวแล้วก็ได้สี่ดาวอันที่สองนะคะ นี่ไงได้เป็นตัว โอ้ my god อุ้ยทำไมอุ้ยกล่องนี้มันดีแบบดีทุกคนเปิดทุกคนต้องเปิดนะคะกล่องนี้อุ้ยได้ได้มาเป็นตัวเลยเหรออุ้ยดีอ่ะอืมอุ้ยอีกอีกสี่สิบกล่องนะคะอุ้ยสี่ดาวอีกแล้วโอ้สี่ดาวบ่อยมากโอ้อ่ะยี่สิบกล่องสุดท้ายเศษอีกละก็ถือว่าโอเคนะเลิศอุ้ยคืนทุนมากทุกคนบอกเลยว่าคืนทุนสุดๆนะคะตบมือ <laughs> เพราะเราจะต้องใช้หยกแดงซื้อแบบเออซาลาเปาลงอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ดีบอกเลยว่าดีนะคะโอ้ยเปิดมาได้ห้าดาวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ได้สี่ดาวมาอีกสองแล้วก็ได้ดารุมะดำอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคนเฮ้ยเลิศมากเห็นช่องคนอื่นเขาเปิดไปแล้วนะคะแต่นัดก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะคะว่าเออเขาจะโชคดีเหมือนเราไหมอุ้ยเดี๋ยวต้องไปดูแล้วล่ะว่าเขาโชคดีเหมือนเราหรือเปล่านะคะ <laughs> เห็นเขาทำเยอะมากเลยนะคะเปิดกล่องช่องนะคะแต่ว่าเราดวงดีมากไม่รู้ว่าดีหรือว่ามันเป็นเรทปกติของมันนะคะทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันได้จริงๆไหมนะคะไม่ตอนแล้วตอแหลนะทุกคน
命
มันได้จริงๆนะ <laughs>
が欲しい。さっさ。
นี่ไงห้าดาวหนึ่งตัวนะคะนี่ไงสี่ดาวอีกสองตัวนะคะอารุมาดำอารุมาดำนี่ต้องนี่ไงอารุมาดำอีกตัวหนึ่งนะคะเลิศปังไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะนี่ก็จะมีการเลือกฝ่ายเนาะอ่ะสำหรับทุกคนชอบฝ่ายไหนกันคะนี่น่าจะเลือกดอกบัวแหละนะเพราะนางมาหาไงเออเดี๋ยวไม่เลือกเดี๋ยวนางก็งอนอีกนะคะเดี๋ยว skill เชิดไม่ติดค่ะ <laughs> เลือกไปก่อนจอยจอยเข้าไปเลยเหรอยังไงแล้วไงต่ออ๋อเลือกฝั่งเสร็จก็จะรอบอสนะคะในระหว่างนี้สามารถ change ฝั่งได้นะคิดว่าสามารถเปลี่ยนได้ตลอดก่อนหมดเวลานะคะทุกคนก็อย่าลืมมาเลือกฝั่งกันเนาะแล้วก็มาตีบอสเห็นๆกันอืมโอเค number one นะคะสำหรับไวคลิปนี้เนาะที่เปิดกล่องก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะแล้วสำหรับทุกคนล่ะคะเปิดกล่องสีอะไรกันเกลือหรือไม่เกลือสามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยอง